นะคะดิฉันพูดไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า ตราบใดนะคะคนที่พูดคำว่ารักทักษิณนั้น10 กว่าปีที่ทักษิณไม่ได้อยู่นะคะคุณตั้งหน้าตั้งตาจงรักภักดี นะคะไอ้พวกที่บอกว่าสู้เพื่อเขาเราติดคุกเนี่ย ยังมีคนที่สู้เพื่อเขาเราติดคุกเนี่ยตั้งหลายคนที่เขาไม่ได้ออกมาพูดเขาก็ติดคุกเหมือนมึงนั่นแหละ และไอ้พวกที่บอกว่าคอยดูนะถ้าไม่เอากูกูจะแฉนู่นนี่นั่นมึงไปแฉเลยค่ะ ทักษิณวันนี้ไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วในทางกลับกันเนี่ยมึงจะแฉเขาเนี่ย ทำอย่างกับตัวเองไม่มีเรื่องให้คนอื่นต้องแฉมันอยู่ที่เขาจะแฉมึงเมื่อไหร่และมันอยู่ที่เขาจะเอาอะไรมาแฉมึง นะดิฉันบอกว่า เห็นคนมาเยอะแล้วนะคะ ใครจะมีขันติเท่ากับทักษิณ แล้วก็คุณสมบัตินี้ก็ตกทอดมาสู่ลูกสาวเขาคืออุ๊งอิ๊ง นะคะผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยอายุแค่30กว่า คิดดูก็แล้วกันค่ะว่าตั้งแต่ได้ตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหรือตอนแรกๆที่เป็นผอ.เรื่องของ การไปดูแลพรรคหรืออะไรเนี่ยก็ถูกด่าตลอด อุ๊งอิ๊งไม่เคยออกมาตอบโต้ค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะที่พูดถึงเรื่องผู้ว่าแบงค์ชาติเท่านั้นแหละสลิ่มแม่งจะตายทำอย่างกับโลกเนี้ยถ้าไอ้ผู้ว่าแบงค์ชาติที่โดนอุ๊งอิ๊งด่านะคะประเทศไทยมันจะล่มสลายหายไปจากนะคะแผนที่โลกอย่างนั้นแหละ มันไม่ใช่นะคะ และการที่เราเนี่ยนะเป็นคนเสื้อแดงเนี่ยเราก็ภาคภูมิใจในความเป็นแดงของเรามาโดยตลอด ดิฉันไม่เข้าใจค่ะว่าสู้เพื่อให้ทักษิณกลับบ้านเพราะทักษิณกลับบ้านแล้วมึงไปแดกส้มกันหมดเนี่ยมันคืออะไร ไอ้คำพูดที่ว่าทักษิณทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้กลับบ้านนี่รับไม่ได้อันนี้มึงไม่ใช่คนเสื้อแดงแล้วค่ะ ก็เพราะว่าในเมื่อมันกลับไม่ได้ง่ายๆทำยังไงจะได้กลับบ้านก็ถูกต้องแล้วนี่ นะไอ้ส่วนที่บอกว่ามาเป็นอำนาจมามีอำนาจประเดี๋ยวก็เอาครอบครัวเอานู่นนี่นั่นขึ้นมาขึ้นได้ไม่ได้ก็อยู่ที่คนค่ะเพราะวันนี้มันเข้าสภาในสภามีพรรคการเมืองตั้งเท่าไหร่ไม่ได้มีพรรคเพื่อไทยพรรคเดียว แค่ฝ่ายค้านนะคะเขาก็ไม่ยอมให้มึงกระดิกอยู่แล้วแล้วก็พรรคที่ร่วมกันอยู่เขาก็ต้องอยากจะเป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะไอ้ข่าวปั่นต่างๆที่ฉันบอกว่าถามว่าเพื่อไทยต้องทำอย่างนั้นเพื่ออะไร ในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าจะต้องถูกด่า เขาโง่ขนาดที่จะแบบพูดง่ายๆว่าหาเรื่องใส่ตัวเหรอคะ เพราะฉะนั้นข่าวปั่นพวกนี้ทำไมเพื่อไทยจะปั่นตัวเองให้ถูกด่าทำไม นะคะกรณีของนายกเนี่ยถ้าสมมตินะคะว่ามันจะต้องเป็นอะไรขึ้นมาก็ต้องโทษไอ้คนที่ไปยื่นเรื่องให้ถอดค่ะ ใครล่ะคะไปทำ นะถึงขนาดไปพูดบอกว่าโอ้โหนี่เป็นดีลอย่างนู้นอย่างนี้ขอประทานโทษค่ะไอ้เจ้าของดีลเนี่ยเขาเคยคุยกับมึงเหรอ แล้วการที่ไปให้สัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆนะบอกว่ารู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้ที่ฉันบอกได้เลยค่ะว่าเรื่องที่เขาไม่อยากให้มึงรู้เนี่ย มึงไม่มีทางรู้แล้วค่ะ วงในไม่มีอยู่จริงดิฉันพูดเลย คำว่าวงในหรือคำว่ารู้ลึกเนี่ยไม่มีอยู่จริงละค่ะเพราะว่าถ้าเรื่องนั้นมันลึกจริงๆมึงจะไปรู้ได้ยังไงและเขาจะให้มึงรู้เหรอ มึงออกมาประกาศนะดิสเครดิตเขาด่าเขาทุกวันฟันธงนู่นนี่นั่นทุกวัน ใครที่ไหนจะเอาข่าวนะคะหรือใครที่ไหนจะเอาเรื่องราวต่างๆนะคะในพรรคนั้นหรือคนคนนั้นที่มึงกำลังด่าเขาอยู่เนี่ยข้าไปบอกมึงไม่ทราบ เพราะว่ามึงมโนไปแต่ละครั้งนะคะไปออกรายการดิฉันเชื่อว่ารายการที่ไปจากสถานีใหญ่อย่างน้อยๆก็ต้องได้ค่าน้ำมันบ้างละต่ำๆก็ 3,000 เอา นะคะเดือนนึงมึงไปออกสักไม่กี่ครั้งเนี่ยมึงก็ได้ค่าข้าวแล้วมึงมีแต่ได้มึงไม่เสียมึงจะฟันธงยังไงมึงก็ไม่ต้องไปรับผิดชอบ ไม่มีใครเอาผิดมึง ที่สำคัญเลยก็คือนะคะมึงเป็นแกนนำเนี่ยนะคะมากี่ปีพวกมึงเนี่ยนะคะวิ่งกันอยู่ในนี้กี่ปีไม่เคยมีใครดังไม่เคยได้มีโอกาสไปออกสื่อแค่ด่าทักษิณหรืออยู่ฝ่ายตรงข้ามกับทักษิณเพื่อไทยเท่านั้นแหละมึงได้ออกสื่อหลักค่ะ เรียนพูดถูกต้องไหม ซึ่งวันนี้คนเสื้อแดงเราดิฉันเชื่อนะคะสำหรับคนที่ฟังดิฉันหรือคนที่ติดตามเพจดิฉันเนี่ยก็ดิฉันก็ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหลายคนมาบอกว่าเมื่อก่อนนี่เห็นมึงด่าลุงเดี๋ยวนี้ทำไมไม่ด่าแล้วเขาทำอะไรให้กูด่าล่ะ มันก็ต้องเล่นกันเป็นช่วงๆไปค่ะตอนนี้ประยุทธ์ไปเป็นองคมนตรียังไม่ได้ทำหรือมีประเด็นอะไร เราก็พูดถึงเรื่องเฉพาะหน้า นะคะไอ้ประเภทที่บอกว่า ต่อให้มาชวนให้ไปร่วมมือกัน นะจัดตั้งรัฐบาล ก็ไม่เอา มันน่าพูดมากนะคะเบะปากมองบนค่ะขอถามว่า มึงมั่นใจตรงไหนแล้วว่าเขาจะชวนมึงอะ แล้วมึงถามเพื่อไทยหรือยังว่าเขาอยากจะร่วมกับมึงไหมไปร่วมกับมึงเขาได้ประโยชน์อะไร โดยเฉพาะวันนี้นะคะหลังจากที่ท่านนายกทักษิณถูกฟ้องเรื่องคดี112โอ้โหวันนั้นนี่ฉันพูดเลยค่ะ แดกข้าวกันอิ่มกินคือนอนหลับกิน กินอิ่มนอนหลับกันทุกคน แต่ถามว่า ทักษิณเข้ามาในประเทศนี้เนี่ยนะดิฉันบอกว่าเขาไม่รู้หรอกเขาว่าอันตรายขนาดไหน คดีนี้เนี่ยเขาก็รู้ว่าเขายังเหลือคดีนี้อยู่อีกคดีหนึ่ง และในเมื่อตัวพวกคุณเองก็เป็นคนบอกไม่ใช่เหรอคะว่าทักษิณจะต้องยอมรับในกระบวนการทุกอย่าง ถ้าความเหนือชั้นหรือความอะไรดิฉันก็บอกว่าถ้าเขามี นะคะหรือแม้กระทั่งเขามีไหวพริบพอที่จะเอาตัวรอดผิดอะไร ก็ในเมื่อมันไม่ได้มีความมั่นอกมั่นใจอะไรในกระบวนการต่างๆมึงเองยังบอกเลยว่ากระบวนการพวกนี้ไม่น่าเชื่อถือสองมาตรฐาน ในขณะที่พวกมึงถูกกระทำมึงก็มาเย้ยวบอกให้เพื่อไทยเนี่ยต้องไปจัดการนะมึงต้องแก้กฎหมายมึงต้องแก้ไอ้นู่นไอ้นี่มึงต้องนิรโทษกรรมให้112พอวันนี้เนี่ยนะคะพอทักษิณโดนเท่านั้นแหละไอ้พวกที่แหกปาก นะไอ้พวกที่แหกปากตะโกนบอกว่าจะต้องยกเลิกจะต้องแก้ไข112จะต้องปล่อยเพื่อนกูจะต้องมีนิรโทษที่มี112ห้อยท้ายดีอกดีใจที่ทักษิณถูก112มึงเป็นคนยังไงคะ พวกมึงคือคนยังไง คือพวกมึงคือ อะไรต่ออะไรเขาก็จะต้อง เขาจะชัดเจนแล้วล่ะนะคะที่จะต้องจัดการกับฝ่ายตรงข้ามซึ่งดิฉันก็กำลังคิดอยู่ว่าฝ่ายตรงข้ามของคุณคือใครเพราะในเมื่อคุณเองก็บอกว่า ตัวคุณเองเนี่ยนะคะเป็นคนที่เป็นเสื้อแดงเป็นอะไร ไม่เถียงนะคะว่าการเป็นคนเสื้อแดงของคุณเนี่ย นะคะแต่ว่าถ้าคนเสื้อแดงจริงๆนะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็ชัดเจนแล้วว่าเราสนับสนุน นะคะเราสนับสนุนพรรคเพื่อไทย ถูกไหมคะ คือการที่เราสนับสนุนพรรคเพื่อไทยมันไม่ได้เกิดเป็นเพราะว่า อยู่ดีๆก็ไปสนับสนุนนะคะคนเสื้อแดงเนี่ยเกิดมาจากหลายเหตุหลายเหตุผลหนึ่งในนั้นก็คือเรารักทักษิณ นะคะแล้วเราก็ต่อสู้กันมาโดยตลอดเพื่อให้ทักษิณเนี่ยได้กลับบ้านเนื่องจากทักษิณไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วยังมาตอกย้ำเมื่อปี57อีกก็คือคุณปู่ซึ่งทำกันขนาดนี้ นะคะก็พูดง่ายๆว่าผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาขนาดนี้ ถึงวันนี้ในวันที่ทักษิณได้กลับบ้านแล้วแล้วคุณปูเองนะคะอีกไม่นานก็อาจจะได้กลับต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะคะ แล้วพวกคุณเป็นอะไร นะคะ คือดิฉันงงมาก งงตรงที่ว่าพวกคุณเป็นอะไรในเมื่อวันนี้ทักษิณได้กลับบ้านแล้วเนี่ยนะคะตัวดิฉันเองยังคิดว่าตัวเองจะไม่ต้องมาทำภารกิจพวกนี้อีกแล้วนะคะจะ ไปทำอย่างอื่น ไม่ต้องมาเชียร์ไม่ต้องมาอะไรแล้วเพราะท่านได้กลับบ้านแล้ว ก็ปรากฏว่าไม่จบไง นะคะทีนี้เมื่อคุณไม่จบ เราก็ไม่จำเป็นต้องจบค่ะ เท่ากับว่าภารกิจของดิฉันยังไม่สำเร็จ นะคะ การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็คือการเลือกตั้งอบจ.นะคะซึ่งมันมีประเด็นอะไรกันมากมายซึ่งดิฉันกำลังจะถามค่ะว่า ไอ้การที่เอาคนเสื้อแดงไปบอกว่าคนเสื้อแดงเนี่ย ปวดใจ นู่นนี่นั่น เรื่องอะไรคะ คือการเลือกตั้งก็เลือกตั้งไป แล้วก็ใครจะเชียร์ใครก็เป็นสิทธิ์ถูกต้อง นะคะแต่เมื่อคุณมีสิทธิ์แล้วคนอื่นไม่มีเหรอ นะคะดิฉันก็กำลังสงสัยอยู่ว่าถ้าคุณรัก ทักษิณเนี่ย นะคะ คุณก็ต้องสนับสนุนคนที่ทักษิณเลือกมา ไอการไปพูดว่ามันอย่างนั้นมันอย่างนี้เหมือนทักษิณโง่ถูกคนนั้นคนนี้หลอกเนี่ยอย่ามาใช้ ดิฉันไม่โอเคค่ะ แล้วคุณประกาศเอง นะคะว่าฝ่ายตรงกันข้ามกับคุณต้องมีความชัดเจนซึ่งในที่สุดคุณก็ได้ความชัดเจนแล้วจะเอายังไง ดิฉันพูดจริงๆเลยนะคะว่าวันนี้ไม่เกรงใจเพราะว่าฟังคลิปแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเล่นเกินเบอร์คุณใหญ่เกินเบอร์ นะคะคุณเล่นอย่างนี้คุณจะมีโอกาสได้กลับมาไหมหรือว่าไม่อยากกลับมาแล้วเอาตรงๆนะคะ เรารักทักษิณเพราะฉะนั้นดิฉันพูดเสมอว่าทักษิณจะส่งใครลง นะคะเราก็เลือกคนนั้น นี่คือสิ่งที่คนเสื้อแดงอย่างดิฉันเนี่ยเป็น นะคะไม่ต้องมาบอกว่ารักแต่ไปเลือกคนอื่นอย่างนั้นถ้าวันนี้ดิฉันพูดคำว่า กูแม่งรักพิธาชิบหายเลยแต่กูเลือกทักษิณเนี่ยมึงโอเคเหรอคะ แล้วการไปกินส้มเนี่ยนะคะที่ฉันบอกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรไม่มีใครว่าอะไรตำรวจไม่จับมึง แต่มึงก็ต้องยอมรับมึงควรที่จะนะคะรักในศักดิ์ศรีรักในเกียรติศรีที่มึงไปเลือกสิ ถ้ามึงเนี่ยนะคะเห็นว่าสีนั้นมันดีกว่าสีแดงมึงกระโดดไปหาสีนั้นแล้วเนี่ยก็จงชื่นชมยินดีในสีนั้นไม่ต้องดึงพวกกูเนี่ยนะคะเข้าไปเนียนๆแบบนั้น ไม่ต้องมาบอกนะคะว่าเสื้อแดงยังรักแดงอยู่ยังรักทักษิณอยู่แต่ทำในสิ่งตรงกันข้าม ถูกค่ะในการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ ก็ถ้าเป็นสิทธิ์ของคุณแล้วมันเป็นสิทธิ์ของเราเหมือนกัน นะคะก็อย่าก้าวก่ายอย่ายุ่งกันดีที่สุดค่ะไม่ต้องยุ่งค่ะ ดิฉันพูดจริงๆว่าปล่อยมานานแล้วปล่อยมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตกลงคุณไม่ได้จะไปช่วยเขาหาเสียงนี่ ถ้าคุณจะไปช่วยเขาหาเสียงคุณก็บอกไปสิว่าคนที่คุณสนับสนุนเนี่ย จะทำอะไรให้กับจังหวัดนั้น <coughs> ไม่ใช่มาโจมตีฝ่ายตรงกันข้ามว่าโหนทักษิณ นี่คุณกำลังไม่ใช่ด้อยค่าแค่คนที่เขาส่งลงสมัครคุณด้อยค่าตัวของท่านทักษิณเลยซึ่งดิฉันรับไม่ได้ยอมไม่ได้ คุณจะเอาอะไรมาแก้ตัวแล้วมันมีหลักฐานที่คุณพูดเองอะ แล้วยังไม่จบเนี่ยนะคะยังต้องมาตอแยกันอีกเนี่ยก็ไม่เอาไว้นะคะ ถ้าไม่ครบก็เชิญค่ะ นะคะไม่มีความจำเป็นอะไร คุณไป ดิฉันไม่เข้าใจว่าคนที่ไปส้มเนี่ยแม่งเป็นหาอะไรมึงไม่แสดงตัวออกมาเลยล่ะ มึงมาเนียนอยู่ทำไม